สวัสดีวาโรแง้นชาวไทยทุกคนกันด้วย พับกบคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยแทบจะลุ้นกันทุกวินาทีเลยแหละครับก่อนอื่นเลยใครอยากร่วมสนุกนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายคอนเทนต์ในวันนี้ให้ฟังนะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งกดข้ามนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ ในวันนี้นะครับผู้เล่น rank Immortal 5 คนจะมาเจอกับผู้เล่น rank Bronze 5 คนนะครับ แต่ถ้าเจอกันแบบธรรมดายังไง Immortal ก็กินขาดครับ ดังนั้นเกมนี้ทีมบอนจะนำไปก่อน 12-0 ครับผม มาดูกันที่ line up นะครับผมทางฝั่งบอนส์นะครับเลือกตัวกันดังนี้ฮะ และทางฝั่ง Immortal นะครับเลือกตัวกันมาดังนี้ครับผม map ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับได้แก่ map Bind นะครับผมหรือว่า map ทะเลทรายนั่นเองนะครับ Immor เลยขอกันก่อนนะครับฝั่งบอนเลยบุกครับผมเอาละอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าไปรับชมกันเลยครับ
A มีหรือเปล่าสแกน B long วอตอันตีตาแรก
เอ้ยผมอยู่ ผมเป็น Sentinel
เรา smoke Hookah ได้ไหมครับ
ลองตัวนึงนะครับ
โดน long โดน long โดน
มันเก็บเอาลอง
เขาเข้ายังอ่ะ
มันจะเข้าแล้วครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
Elbow ตัวหนึ่งนะ
เอ้ยยังไม่เข้านะครับพอมันแต่
ผมได้ยินเสียง Omen warp แถว elbow
เฮ้ยไม่โดน
elbow
Elbow
elbow elbow เข้า warp ไปคนหนึ่งนะ
อ่า
เข้า warp ไปคนหนึ่งเข้า warp ไปคนหนึ่ง Reyna โดน80นะครับ
ให้ถุงดูเองให้เฮ้ยลอง
เฮ้ยเอ้ยมี B ตัวนึง
เดี๋ยวผมมา A
เอ้ยระเบิด
ตัวนี้80 80
Down B.
เบิร์ดดอกเดี๋ยวผมไป
30 seconds left.
-80นะ-80
แหมเสียงตีกันรัว
สแกนโอเคใส่ครับ
ๆเฮ้ยเจ็บเกินไปว่ะ
Here. Gun here.
อุ้ยเอาเรื่อง สวยครับ
เวอร์หน่อย
ถังใจมีพี่
มีผมดูจอยอยู่เป็นฟินิกซ์นี่
ถังกับถังอะ พี่เคยดี
มีคือจอย set up อยู่
ตรงนี้เลยมาร์คหลังกล่องนี่
หลังเข้าระวังนะ น่าจะมี
โอเมนระวังตายนะ
นั่นไง
ไปไม่ทันเลยพี่
เห็นไหม
พี่
ไอหอตัวหนึ่ง
นี่
สวยครับ
Last player standing.
โอ้
สวยแล้วครับสวยแล้วครับ
นะครับ
ผมยิงแปะแถวกำแพงข้างบนตรงนี้น่าจะยิงไม่ได้ ถ้าเขาดันมาพี่ก็น่าจะรู้อยู่
เอเอเสียงเอ
เก็บเลยก็ได้พี่ไม่มี
ตรงกลาง
ลองเอครับ
เขาโดน
ผมดูบีให้
ทิ้ง เดี๋ยวผมอยู่บีกับพี่ก่อนแล้วกัน
ดูลองให้หน่อย
ลองใช่ไหมครับเดี๋ยวผมโดนเคลียร์เลยก็ได้แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีนะ
ช็อต
แต่ผมให้ผมโดนเข้าวาร์ปไหม
ได้ครับ
ผมโดนเข้าไปเช็คเลยก็ได้ โอเคผมเปิดประตูไม่ทัน
เพราะว่า A นะ
เข้ายัง
โดนเปิดประตูไม่ได้เหรอ
เปล่าผมโดนหมดก่อน
สแกน A ครับสแกน A มันอยู่ตรงหน้าผมเลยอะตรงเนี้ย ตรง shower
ช็อกดัตช็อกดัต เข้ายังเข้ายัง
เอาละ
เดินออกมายัง
ผมตุยได้
สวยสวยสวย
ช็อตตัวนึงช็อตตัวนึงไม่สิ shower short ไม่มี
แฟดแฟดแฟด
มีใกล้แฟดอีกลูกได้ไหม
ไม่มีแฟดแล้ว
One enemy remaining.
สวยครับ
แฟดหน้าตัวเอง
สวยครับ
เข้ายังเข้ายัง
เอาละ
เดินออกมายัง
ผมตุยได้
สวยสวยสวย
ช็อตตัวนึงช็อตมีใกล้แฟดอีกลูกได้ไหม
ไม่มีแฟดแล้ว
One enemy remaining.
สวยครับ
แฟดหน้าตัวเอง
สวยครับ
คิวจอยต้องเล่นบีเนาะปกติ
ไม่ใครอยากเอาลูกแก้วตีไหมเดี๋ยวผมสแกนเหมือนเดิม
ได้
มีนะพี่
มีตัวหนึ่ง เก็บแล้วเก็บเลย
ถอยเลยก็ได้พี่ไม่สู้ไม่สู้
เฮ้ย
ผมมีโดนนะเดี๋ยวผมโดนจากใน site
ลองตัวหนึ่ง
ผม ครับ ผมโดนเคลียร์ใน Hookah ใน Hookah ไม่มีนะ มีสองหน้า Hookah
สวัสดีโดนลองครับ
โดนลอง เข้า Hookah แล้วคนหนึ่ง
โดนแท็กนะ
มีอันตีนะ
ยังไม่เข้าครับ
ว่ายังอยู่ลองอยู่นะ
โซ่ว่าอยู่แถวการ์เด้นครับ
อยู่ Hookah ตัวหนึ่ง
เอ้ยออกมาแล้ว
สโมกได้ไหมครับเหมือนเขาจะเข้าแล้ว
แต่ยังไม่เข้า สวยครับ
ผมโดนแฟดผมไม่โดนนี่หว่า
ผมอยู่ A ให้ก่อนมาเนี่ย
Spike down B.
ลองครับพี่โอเค
เอ้ยอีกตัวครับสวย
ได้ได้
เฮ้ยเขาอยู่ล่างเหรอ
สวยครับ
ว่าเราซื้อพร้อมกันทีเดียวเลยดีกว่านะครับเราต้องการแค่ win เดียวเอง
ใช่นั่นสิ
ได้ save ฝั่งนู้นหน่อย
เราต้องการแค่ win เดียวใช่ไหมใช่เรามีโอกาสตั้ง นั่นแหละ <laughs> ตั้งหลายเกม แค่ win เดียวมันคงไม่ยากเกินไป
มีโอกาส17เกมพี่
มีคิวจอยอยู่แน่นอน
อุ้ย
เขาออฟแล้วแหละ
ไปไหมเดี๋ยวแฟนให้
อุ้ยเชี่ย
ไปแล้ว
ตรงนี้ ออกไปตรงนี้เจอไหม
โอเคก็ได้นะฮะ
Last player standing.
โอ้คมเกิน
Spike down A.
อ่าครับ
เจ็บเอ็ดเลยพี่
สแกนบีอะ
ห้องน้ำไม่มีครับ
เพราะว่าเหมือนมันจะเข้าบีเลยอะ
ไม่มีลองนะถ้าที่สแกนอาจจะไม่เจอแต่อาจจะเดินเข้ามาการเดียนละ ผมโดนเคลียร์เลย
กูกล้าสามตัวครับ
อยู่บนกล้องอยู่บนกล้อง เหมือนผมว่าเหมือนจะกลับเอนะ ลองนะ
เลือกเล่น
กล้าสาม
เอา
เขาเข้ามายังอ่ะ
ตามกาอย่างนี้
สแกน โอเคใกล้ตัวนะมีเพราะว่ามีสกายด้วยน่าจะ
ฮุก้าฮุก้าสองฮุก้าสอง
One enemy remaining.
สวยครับ
Spike down B.
เสียงเอครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคนไปไหนอ่ะอ๋อ
ตีได้นะ
สวยครับ
เฮ้ยแอตตาดิฟ
อาดีฟ เข้ายังเดี๋ยวผมสแกนเดี๋ยวผมสแกน
ห้องน้ำไม่มีนะครับ น่าจะ A short สองตัว
น่าจะอยู่ใกล้ใกล้หลังกล่อง
One enemy remaining.
สวยครับ A short สวย
เดี๋ยวเมนสโมกตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมครับในอีกอันก็ตรงนี้ก็ได้ ระวังออฟนะฮะโซวะ ผมว่าเขาจะดูดแล้วก็วาร์ปมา
เป็นไปได้
มาแล้ว
นั่นไง
ขอเข้าไปหน่อย
ไปดีกว่าครับ ตรงนี้มีโดน เออ ทัน
โอเมน
โอเมนเข้าไปแล้ว
52ตัวเนี่ย50
Spike down.
เอ้ยไม่ใช่10ฟินิกกับเอ็กแก
Last player standing.
โอ้โห
เอาได้เฉย
อ๋อ
ไม่ได้
ไปนะ
เอ้ยลองห้องน้ำตัวหนึ่งครับสองตัว
ผมโดนเคลียร์ห้องน้ำดูลองให้หน่อยฟินิกซ์ดูลองให้หน่อย
ลองน้ำครับ
อันติดตามไปเลยก็ได้อันติดตามไปเลย แท็กแท็กไม่โดน
เอาผมไปบีนะ
ได้ไหมสวยสวย
ได้
สกาล่าสุดห้องน้ำครับ
นี่ตายนะร้องอ่ะ
ไม่ตาย เออมาฮุก้ามาฮุก้าหรือเปล่าใช่ครับฮุก้าสอง
ตายไปเลย
ดูร้องฮะ
ทางขวาทางขวา
ฮุก้าสามเลยมั้งครับ
แปดได้นะแปดละ
One enemy remaining.
ครับ
สว่าโดนเองครับ
เฮ้ย
โอ้
Spike down A.
ไม่ใช่สองตัวครับ
One enemy
โอ้ยแสบตูด
เอครับเอ
อ๋อห้องน้ำหรือเปล่าอ๋อไม่โอเคสวยครับ
เอา
เฮ้ย
ห้องน้ำหรือเปล่าอ๋อไม่โอเคสวยครับ
แค่ตาเดียวมันดูทรมานเนาะ
แต่อยากเจอแรงสูง
อันนี้คือจอนั้นจะเซตปีหรือเปล่า
เอเปิดสมองกันเนาะ
ใช่ไหม
เจ็ดโดดลง โดนไม่ได้อยู่ A โดนอยู่ B เขาเซต B เหมือนจะมีเจ็ตอยู่คนเดียวที่ A
จะรีบไปรีบไป
โอ้โห
ไม่ทันสมมติหมดก่อน
Spike down B.
เฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ยไอตัวหนึ่งแม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่ไทย
ตาเดียวมันลำบากขนาดนี้
ห้องน้ำห้องน้ำสกาย
Spike down A.
แกนห้องน้ำนะ
เจ็ดห้องน้
เฮ้ยเขาไปบีน่ะบอกเลย
เพราะว่าเขาน่าจะกลับละ
ำกลับเขากลับเอ้ย
หน้าห้องน้ำใช่ไหม
เจ็ดกลับสวย
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นเจ็ตมองลางๆ ขวาเจ็ตขวาล่าสุดเอต้าในอันติบางเซนที่เราอะ
เจ็ด100ครับ
มา
เจ็ดไปช็อตนะเจ็ดไปช็อตครับ
เข้าเอเหรอครับ
One enemy remaining.
สวยครับ
Spike down A.
สวยครับ
มาแล้วบัตรไฟแล้ว
ไปพอแล้วไปพอแล้ว
เออ
Switching sides. Overtime.
กัน
5,000 โอ้โห
overtime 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 แล้ว
คือถ้ามันเป็น pistol round ผมยังเห็นโอกาสที่จะ
เออพี่
<laughs> สัก win หนึ่งอยู่นะ แต่โอ้โห
เขา set A เขา set A นะ
มีเซตอันหนึ่งกับสองอัน
เขา set A สอง A ไม่มีจริง
โดนมาครับ
โอเค
สมกดี
โอเค B
โอ้โห
ไปเลยไปเลย rotate แล้วทิ้ง A คนได้ไหม
ได้ได้
ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละอย่างงั้นไม่ต้องละ
โอ้
โอ้
เอาครับ
Last player standing.
Oh.
มีโอกาส
เอาเลยฮะสี่ตัว นิ่ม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 
โอ้ย
นิ่ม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 
ยังไม่จบอ่ะเนี่ยจะแพ้ตอนละ
ไปจบแล้วอานาคิน
เนี่ยจบจริงๆนะ
Sides. Match point.
บุกรอบนี้เราชนะโเนี่ยเดี๋ยวบอกเราต้องรีบ rotate อ่ะถ้าเราเจอฝั่งไหนของเยอะอะเราต้องรีบ rotate อ่ะไม่งั้นเราจะเล่นยากอ่ะ
กูจะให้อยู่ site ให้เราไปเลยเนี่ย
เออเรา
อ่านเกมขาดกันแล้วนั่นเลย
เราต้องเข้าใจว่าต่อให้เขาอ่านเกมขาดเราก็ต้องไปส่วนทางของเขาไงเพราะไม่งั้นถ้าเรายังดื้อเข้าไปเราก็น่าจะตัวแตกเหมือนเดิม
เฮ้ยโอเมนเขาเล่นอะไรอะ
พี่อย่างไว
ดูนะฟินิ
เฮ้ยเจ็ตชาวเวอร์นะ
ผมดูให้
หมอสแกนหน้า Hookah นะ
เขาไปบีนะ
โอเมนมันวิ่งแถวเนี้ยครับ
ไม่เสียงบี
Hookah เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
Spike down B.
What
GG
โซวาโซวาดิงโซวาดิงคิว
ไม่
One enemy remaining.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ทีม Immortal นี่คือจะไม่พลาดกันหน่อยเหรอ โหดกันมาก ๆ เลยครับ เราไปดูกันที่คนที่ได้ MVP กันเลยดีกว่านะครับ มาในส่วนต่อไปนะครับผมคนที่ได้ MVP ของทั้งสองฝั่งนะครับผมยินดีกับโซว่าของทั้งสองทีมด้วยนะครับ ได้ MVP ไปนะฮะคุณ Eula Lawrence นะครับผมได้ KDA 18 2 13 นะครับ และคุณโจ๊กเกอร์นะครับ 5 14 3 นะครับผมสุดยอดนะครับเก่งมาก ๆ เลยทั้งสองทีมเลยนะครับผม เกสัมภาษณ์ทีมบอลแล้วกัน ทีมบอลรู้สึกไงบ้างครับโดน comeback เท่าไหร่เนี่ย13 30
จริง
รู้สึกทรมานครับรู้สึกทรมาน
เป็นหนึ่ง win ที่ทรมานที่สุดเนี่ยผมเคยเล่นมา
เกม sense สุดยอดมากเลย ดัก rotate ด้วย
เฮ้ยมัน14ตาติดนี่หว่าไม่ใช่13ตาติดใช่ไหม14ครับ14ตา
ผมก็ไม่ได้อะไรนะ
ใช่ครับมันไม่ได้เลย
สนุกนะเออแบบว่าดู
ผมฆ่าได้ผมก็ยิ้มแล้ว
เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าเขาทีมอิมน่าจะพลาดสักจุดหนึ่งแบบว่าน่าจะมีแพ้บ้างโหนี่คือไม่แพ้เลยอ่ะ
ไอ้กด scoreboard ดีมันแบ่งโซนแบ่งสีกันเลยอะ
ใช่ใช่โอเคถามทีมอิมหน่อยครับ รู้สึกแบบหวั่นๆบ้างไหมครับว่าเป็นไงถามหน่อย
หวันที่สุดก็เป็น pistol round ตาแรก
โอ้ครับผมอึ้งอยู่ผมอึ้งผมว่าพวกคุณก็อึ้งแหละผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันโอเคครับขอบคุณมากครับออกได้เลยครับขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณครับ
โอกาสหน้า
เจอกันครับ
ยังครับ
สนุกมากสนุกมาก ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับได้สื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีนะครับและอยากเห็นคลิปต่อๆไปนะครับก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้นะครับเพื่อที่จะสามารถติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้ตลอดเวลาเลยนะถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มันแบบดีจริงๆอ่ะและอยากให้คนอื่นเห็นด้วยนะครับสามารถกดไลค์นะครับเพื่อเป็นการดันคลิปของเรานะครับให้ YouTube อัลกอริทึมมันทำงานนะครับดันคลิปของเราให้ไปสู่สายตาคนนอกที่ยังไม่ได้ Subscribe ได้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับสามารถก๊อปลิงก์วิดีโอนี้นะครับแล้วก็ส่งแชร์ไปให้เพื่อนคุณได้เลยนะครับผมจะขอบคุณมากๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิป